สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CAMPHAITAI นะครับ EP ที่ 15 EP นี้เราจะไปตั้งแคมป์กันที่สวนซับกระทิงใต้ จังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ที่เพิ่งเปิดไม่นานนี้เองครับ ใหม่แกะกล่องสุดๆ วันนี้เราก็มากางเต็นท์กันในธีมฮาโลวีนซะด้วย จะเป็นยังไงฝากติดตามรับชมพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ออกไปแคมปิ้งไปสิงหาธรรมชาติล่องลอยไปข้างหน้าท่ามกลางเวลา อยู่เฉยๆก็เบื่ออย่าปล่อยให้ชีวิตมันจมลงไปกับสิ่งเดิมๆวันข้างหน้ารออยู่ มีเส้นทางอีกมากมายที่ต้องเผชิญอย่าไปกลัวให้วิ่งเข้าหามันแม้ข้างหน้าจะเป็นไงไม่สำคัญขอแค่ใจเราเข้ากันแค่นั้นพอ ออกไปดูแค่ไม่ตายไปให้สุดทุกเส้นทางที่ต้องเจอและขอมีเธอที่เดินทางไปพร้อมกันแค่ แคมให้ตาย
หนึ่งสองสาม ดึงไปเลย อุ้ยเดี๋ยวเขาจับฝั่งนู้น
เลยเดือนอะ
เดือนนี้ โอ้โหสะบัดหน่อยไหม
สะบัดหน่อยดีกว่า
ฟังไหนฟังไหน
ยังไงพี่ เลยงั้นไป อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ แล้วก็ขยับไปนี่
ชีวิตนอกบ้าน ลมหายใจเบา เสียงลมพัดเอาเสียงใบไม้เคล้า ตอกสมอกกลางดิน เสียงนั้นดังไกล ใต้แสงแดดไว้ ใจเราก็ไป CAMPHAITAI อยู่กับฟ้ากางเต็นท์ขึ้นมาหัวเราะดังลั่นเสียงธรรมชาติบอกเรานั้นว่าแสงวันนี้สวยงามเท่าไร ไฟกองเล็กๆเปลวไฟอุ่นไอ เรื่องราวรอบไฟ เล่าความฝันไกล ดวงดาวเต็ม ฟ้า ส่องมาให้ดู นาฬิกาหยุดอยู่ ใจเราก็ลอย ลมที่พัดมา
จะได้ประหยัด
คือเสียงเพลง
ประหยัดแหละ ประหยัดการเงิน
ธรรมชาติรำเลง ไม่เคยนิ่ง
ไม่ใช่ประหยัดเงินนะประหยัด
ชีวิตสายแคม มีทุกสิ่ง แค่ไม่ตาย ความสุขจริง แค่ไม่ตายอยู่กับฟ้ากางเต็นท์ขึ้นมาหัวเราะดังลั่นเสียงธรรมชาติบอกเรานั้นว่าแสงวันนี้สวยงามเท่าไร แคมให้ตายใจล่องลอยออกไปเฝ้าคอยฟังเสียงที่ใช่ชีวิตสายแค่ไม่ต้องการใครมีเพียงธรรมชาติใจนี้ก็พอ
ชึบชึบชึบ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แนนก็อยู่ที่สวนซับกระทิงใต้นะคะบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆภูเขาเขียวๆแบบนี้ลมแรงพัด ลมเย็นพัดตลอดเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแนนมีพัดลมมาแนะนำทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะพัดลมมาสรุนะคะเป็นพัดลมไร้สายค่ะวิธีการนะคะใช้ง่ายมากๆเพราะว่าเขามีแบต มาในตัวเลยเป็นPower Turbo นะคะ 20 โวลต์ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ เสียบแบตเข้าไป ชึบ แล้วก็หมุน หมุนปรับตามมือหมุนได้เลยค่ะ เลือกระดับความแรงลมตามชอบเลย บอกเลยว่าลมแรงมาก น้ำหนักเบาด้วยนะคะ จะบอกว่าแนนถือเนี่ย ผู้หญิงถือได้สบายมาก บอกเลยเพราะว่าหนักแค่ 2.7 กิโลกรัมแค่นั้นเอง แล้วก็ที่สำคัญเลยนะทุกคน มีที่ชาร์จให้ด้วย มีทั้ง USB-A แล้วก็ USB-C ค่ะ ก็คือไม่ต้องกังวลเลยว่าแบตหมดก็เสียบชาร์จกับพัดลมตัวนี้ก็ได้ อเนกประสงค์สุดๆทุกคน แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ เปิดไฟได้ด้วย มี 3 ระดับ นี่ถือไปเข้าห้องน้ำก็ได้นะ เผื่อไปร้านไหนแล้วมันมืดเนี่ยก็ถือพกไปเข้าห้องน้ำได้เลย และที่สำคัญนะทุกคนมันสามารถปรับระดับได้ด้วย ถึง 100 องศาเลยนะ นี่แนนปรับให้ดู นี่ เอาไปตั้งที่ไหนก็ได้ เวลาเราไปแคมป์ สะดวกมาก อีกอย่างหนึ่งนะทุกคน เจ้าพัดลมตัวนี้สามารถ ดึงออกมาเอาไปเกี่ยวกับต้นไม้ หรือเกี่ยวกับที่ไหนก็ได้ เผื่อบางคนแบบว่า อยากจะ นี่ เอาไปแขวน แล้วก็เปิดเป่าได้ เผื่อแบบไม่อยากตั้งก็เอาไปแขวนแทนก็ได้ค่ะ แนนแนะนำเลยค่ะ พัดลมไร้สายมาสรุป
อยู่ก็แค่ไม่ตาย ค่ำคืนนี้ที่มีแสงดาวพริบพราวบนฟ้าพระจันทร์ส่องลงมาท่ามกลางความมืดมิด ล้อมวงกับคนสนิท ได้ใกล้ชิดธรรมชาติแค่โอกาสได้พบเธอพูดคุยและทักทายคงไม่สายที่ทั้งหมดคือความทรงจำกลิ่นอาหารเสียงจานกระทบสองที่เหมือนจะชินแต่ได้ยินก็นึกถึงบรรยากาศของวันเก่าเจ้าจะลอยไปพร้อมกับCAMPHAITAIมากันแบบสบายยังคงไม่สายที่เราจะไปด้วยกันไปกับCAMPHAITAIถ้าให้ทายเราคงนั่งล้อมช้อนกันชีวิตมันช่างสวยงามได้อยู่กับบรรยากาศที่ล้อมคุยกันชีวิตได้สีสันได้แลกเปลี่ยนแนวคิดใช้ชีวิตกับCAMPHAITAIคืนนี้ได้หลับฝันสบายปล่อยความทุกข์ไว้ข้างหลังแล้วออกไปหาความสุขบุกไปทุกที่ ไปพร้อมกับพวกเราไม่เศร้าแน่นอนCAMPHAITAI
Yeah ธรรมชาติที่แสนงดงาม เพียงแค่มองตามก็แสนสุขใจ สายลมที่พัดผ่านไป ทำให้ใจได้ผ่อนคลายสีเขียวของธรรมชาติก็ไม่อาจที่จะลืมเลือนยิ่งคอยเตือนว่าทุกก้าวของทุกวันนั้นมีค่าเสมอ ถ้าหากยังมีวันพรุ่งนี้ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดขอให้อย่าหยุดที่จะไปพบอะไรใหม่ๆไปข้างหน้าไปกับแค่ไม่ตายต้องขอบอกว่า สิ่งล้ำค่าที่สุดคือ Subscribe พอเธอก็แล้วหัวใจก็สั่นไหว ไม่ต้องสงสัยเพราะพวกเราก็แค่ไม่ตายขอขอบคุณทุกคนจนวินาทีสุดท้าย Bye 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 แล้วพบกันใหม่ยังคงสดใสชื่นชม Yeah แค่ไม่ตาย Yeah แค่ไม่ตาย